ทุกคนครับนี่คือของไหม่ที่จะเข้าไทยนะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟอินโดนะทุกคนที่คาดว่าน่าจะเข้าไทยนะทุกคนก็ อันนี้เป็นของที่ อ่าทางอินโดเขาแจกนะ เพย์ครบสามร้อย นาทีนะครับทุกคนเพย์ครบร้อยห้านาทีก็จะได้รถสีเขียว แต่ของเราเป็นเก็บโทเค็นนะทุกคนก็ อ่า สิ่งที่จะเข้าไทยก็น่าจะเป็น เนี่ยทุกคน สิ่งที่จะเข้าไทยคือคาตานะ คาตานะม่วงทุกคน ผมไม่รู้ว่ากิจกรรม กิจกรรมมันจะเป็นยังไงนะทุกคนครับ มันก็จะมาในรูปแบบของการสุ่ม เป็นสุ่มเหมือนที่เราเคยสุ่มอ่ะนั่นแหละ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะทุกคนก็จะเป็นคาตานะสีม่วง ที่จะเข้าในไทยนะทุกคนแล้วก็ สิ่งที่จะเข้ามาอีกเลยคือ รถนะทุกคน กิจกรรม รถสีม่วง แต่ผมไม่แน่ใจว่าทาง จี เอ็ม จะเอาเข้ามายังไงนะทุกคน ผมคิดว่าถ้ามันเข้ามาแบบตู้สุ่มแปดทีอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะเข้ามาเหมือนคาตานะอะ มันไม่น่าจะเป็นเหมือนอันนี้นะทุกคน สิ่งที่ผมคิดนะ สำหรับชุดผมว่าน่าจะชุดนี้เข้ามาหรือเปล่าเข้าไทยนะทุกคน เนี่ยพอไอ้ชุดโกโรยอลชุดนั้นจบก็จะมีชุดนี้เข้ามา ผมคิดว่านะ หรือส่วนตัวนะทุกคนแค่การคาดการณ์นะทุกคน สิ่งที่จะเข้ามา ก็ผมไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาหรือเปล่านะ
เรียกว่า Craftland หรือว่าโหมดสร้างบ้านนั่นเอง ซึ่งโหมดนี้มันเป็นโหมดที่เราสามารถสร้าง map ได้เองเลย เราอยากเล่น map แบบไหนก็กดเลยเนี่ยเห็นไหม สร้าง map ได้เองก็หมุนได้นะแล้วก็ตั้งสร้างเสร็จแล้วก็เซฟได้นะครับเนี่ย building นะครับ มีพวกบ้านมีพวกของตกแต่งทั่วไปนะครับ มีจุดเกิดนะครับ เปลี่ยนมุมมองได้เนี่ยเป็น free camera ก็ได้
ทุกคนครับคิดยังไงกับโหมดไหม่ที่จะเข้ามา ผมว่าสักพักไม่เป็นไมค์ครับแล้วอะเอามาตัดไม้อะ สร้างบ้านทุกคนตัดไม้ตัดต้นมะพร้าวนี่แหละ ทุกคนคิดยังไงกับโหมดใหม่ ทุกคนครับ ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่ามันมีของแรทุกคนแรกด้วยนะ มาผมจะพาไปดู เป็นของเก่าตั้งแต่นู่นอ่ะ เนี่ย ทุกคนเห็นไหม ของแรนะเนี่ย แต่ว่ามันเอามาแลกนี่มันแรหรือเปล่า skin ตั้งแต่นู่นน่ะ เนี่ยทุกคน มันมีให้แลกนะ ลูกซองแต่ก่อนอ่ะ แต่ก่อนแบบ rare มากเลยใช่ป่ะ คือแบบมันเอามาให้แลกอย่างเงี้ย จะว่ามัน rare หรือเปล่า ผมว่า ฟรีฟาย ไม่น่าจะมีอะไร rare ละ มีอะไรที่ rare ไหมทุกคนบอกผมหน่อย จริงๆ มีอะไรที่ rare ไหม